สวัสดีครับอยู่กับ daytrade Gaming นะครับโดยวันนี้อยู่กันกับรายการมินิเกมก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายชื่อวัตถุดิบอาหารกันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปฟังกติกากันเลยครับ
แบ่งสองทีมทีมละสองคน รูปจะถูกปิดเก้าส่วน กรรมการจะสุ่มเปิดทีละส่วน หากผู้เล่นจะตอบต้องยกมือเพื่อตอบ ตอบถูกจะได้หนึ่งคะแนนตอบผิดทีมคู่แข่งจะได้ตอบ หากตอบไม่ถูกทั้งสองทีมภาพนั้นจะเป็นโมฆะ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับเราได้แบ่งทีมเป็นสองทีมนะครับก็คือฝั่งซ้ายจะเป็นทีมของ flash และ puuchiwz นะครับแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น Nourinz แล้วก็ belmoth นะครับเรามาเริ่มกันที่รูปแรกเลยไปดูเลยครับ
ตอบ
ตอบว่าอะไรครับ
อ่า
เดี๋ยวรู้แล้ว
ไก่ว่าไก่ สะโพกสะโพกสะโพก
สะโพกไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
บอกเลย
คือหนังไก่ผมไม่รู้สดเลย
คิดว่าไก่ทั้งตัว
โอเคครับทีมฝั่งซ้ายได้คะแนนนำไปก่อนนะครับหนึ่งคะแนนตอนนี้แล้วเราก็มากันที่รูปที่สองเลยครับ
เชื่อ ไม่หมดหรอวะ
นี่คำตอบนะครับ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 
Nourinz ก่อนครับ Nourinz เมื่อกี้ Nourinz ขึ้นก่อนเลยครับ
ปลาหมึกครับ
ผิดครับ
กุ้งกุ้ง
กุ้งอะไรครับ
เออวะ
กุ้งอะไรครับ
ผมไม่กินกุ้ง
ไม่รู้
กุ้งแม่น้ำกุ้งมาแล้วเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เลยตอบเลยไม่ใจตอบเลย
คุณนึกว่า
เก้า
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้ว่ะ
น้ำเงิน
ไม่ได้ไม่ได้โกงวะเนี่ยผมกินกุ้งไม่ได้
ไม่โกงไม่เกี่ยวแค่ดู
อ๋อ
มองมองมองกุ้งไม่ได้
ไม่เกี่ยวกิน
มองไม่ได้มองคัน
เอาผมเรามาต่อที่รูปที่สามเลยนะครับต่อไปนี้พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ไอ้ตับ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 หมูหมูหมูซี่โครงครับซี่โครงซี่โครง
เออ
ซี่โครงหมูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เฮ้ย ตึงว่ะสวยสวย
นี่ไงมีกระดูกมีกระดูก
กูยกมึงตอบโอเคสวย มาเป็นทีมครับ
ตามมาแล้วครับเป็นสองต่อหนึ่งคะแนนแล้วก็เราไปต่อกันที่รูปต่อไปเลยครับ
ตอบ ปูเหรอก้ามปู
ใช่
ไม่ใช่
ครับกูไม่ใช่ครับผม
ปูเลย
ผมชื่อภูครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลอง
รอ
จะตอบไหม
ไม่จะตอบกูแล้ว เออ
ปูม้าครับ
ปูม้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ใช่ เก้าคู
ไม่ตอบเลย
เก้า
ไม่ใช่ผมตอบ
มาไปต่อกันที่ข้อต่อไปเลยครับตอนนี้คะแนนเสมอกันอยู่ที่สองต่อสองนะครับรูปต่อไปเริ่มได้เลยครับ
เออ
เฮ้ยรู้เหรอ
มันไม่กูกูไม่รู้แต่ว่า ใช่หรอ ลอง
เฮ้ย
ลองมั้ง
ผมตอบ
puuchiwz ครับ
ปีกไก่
ปีกไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เอ้าใช่เหรอวะ
ไม่ตอบปีกไก่ นี่อ่ะอันล่างอ่ะไม่ตอบปีกไก่ไอ้รูปร่างอ่ะรูปรูปรูปแรกไม่รู้แต่รูปร่างอ่ะ
รู้ รู้ว่ากูจะตอบอะไรกู
เออ
กูจะตอบไหมจระเข้แล้วกูไปฉีก
ตอนนี้คะแนนยังนำอยู่ที่สามต่อสองคะแนนนะครับแล้วก็เราไปรูปต่อไปกันเลยครับ
คำตอบครับปลาหมึก
มึกอะไร มีหลายมึกครับ
ปลาหมึกปลาหมึกอะไรครับห้าสี่ สาม
หมึกอะไร
หมึกทะเลผิดครับ
มีหมึกน้ำจืดด้วยเหรอกูไม่รู้เว้ยกูไม่รู้
ผมก็ไม่รู้
ไม่รู้ไอ้ไม่ใช่หมึกเหรอ
โอเคครับ สิทธิ์สิทธิ์เป็นฝั่งของ belmoth และ Nourinz นะครับตอนนี้
เออมันมีปะ
ไม่ใช่มีหมึกกระดองแต่ว่าไม่ใช่นี้
อ่า
มัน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 เปิดได้ปะหรือว่าไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
มันไม่รู้เลยที่มันจะตอบทำไมวะว่าไม่ใช่ปลาหมึกแน่นอนอ่ะไม่รีบตอบเกิน
ยังไม่ตอบเอาตอบมาสักหนึ่งหนึ่งแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวให้สิทธิ์ถ้าตอบผิดอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วแล้วแย่งกันตอบ
ไม่เห็นมีแก้วเลย
เดี๋ยวว่ามึงอะไร
ไม่มีเลยอ่ะมันเหมือนมันเหมือนเกี๊ยวอ่ะ เหมือนว่า เกี๊ยว มันเหมือนเกี๊ยวอ่ะเออ
เดี๋ยวปลา
ตอบว่า
เราตอบเลยเหมือนอะไร
มันเป็นวัตถุดิบมันไม่ใช่ไอ้นี่
หมึกกระดองครับมีชื่อบอก
หมึกหมึกกระดองเป็นคำตอบที่ผิดครับข้อนี้พิเศษครับเดี๋ยวเราจะเปิดรูปเต็มๆให้ดูแล้วก็
อ่า
ทีมไหนที่ตอบได้ก่อนเป็นฝั่งชนะนะครับ
ไม่รู้ชื่อ
มือไข่
ผิดครับ
หมึกหลอด
ผิดครับ
อ๋อ
คำตอบคือ หมึกกล้วยครับผม
เออ ลืมชื่อ
ไม่กินด้วยก็ไม่รู้เลย
แล้วหมึกอะไร
ไม่รู้ไง
หมึกกล้วย
หมึกทะเลก่อนก่อน มั่วไปเลยอ่ะ มีหมึกทะเลมีหมึกน้ำจืดหรอวะ
เราไปต่อกันที่ข้อต่อไปเลย
เอาตอบครับ
ตอบแล้ว
ตอบว่าอะไรครับ
สมองหมู
ใช่ได้เหรอ
สมองหมูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เฮ้ย เรื่องแบบศาสตร์อะ
ตอนนี้คะแนนนำไปแล้วนะครับฝั่งของpuuchiwzและแปดนะครับเป็นสี่ต่อสองคะแนนเราต่อที่ข้อถัดไปเลยครับ
หอยนางรมเฮ้ยมันกินเหรอ
หอยนางรมเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ชีพคนใจ
พี่ไปกินบ้างหอยนางรมอ่ะ ว่าแล้วตอบไม่ได้เมื่อกี้สมองหมูตอบได้ หอย
โอเคมาเรามาต่อกันที่ข้อต่อไปครับเริ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ ลูกแมงดาแมงดา
เดี๋ยวนะครับฝั่ง Nourinz ได้ก่อนนะครับ
แมงดา แมงดา
ถูกต้องครับ
แมงดาอันนี้กูกินกูตอบแล้ว
เคยเห็นเคยเห็นเคยเปลี่ยนกินไว้
ตีเสมอมาแล้วครับฝั่งของ Nourinz และ belmoth ครับข้อต่อไปเริ่มได้ครับ
หอยแครงครับ
หอยแห
หอย
ห
ตอบว่าอะไรครับ
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
หอยแมลงภู่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
แก แกไม่เกี่ยวพี่พี่มันแบบ
หอย
ไม่รู้เลยว่าคืออะไร หอยอะไรนะ
ไปต่อกันที่ข้อต่อไปเลยเริ่มได้
กูต้องจับมือยก
จบแค่นี้ เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
ตอบอะไรครับ
ตอบซ้ายเอา
เออเออมันต่างกันสักอย่างแล้ว
ตับหมู ตับหมูเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอาเลยตอบ
ตับไก่
ตับไก่ตับไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โอ้ตับเลยอ่ะ
ช็อกโกแลตเหรอ ช็อกโกแลตรั่วจัดเลย โอ้ยไม่รู้เอาภาพอะไรมา
ก็รู้ปะล่ะ
ภาพนี้ไงก็ตอบรู้ว่าก็รู้ดี
โอเคครับตีเสมอมาที่ห้าต่อห้าเราไปที่ภาพถัดไปกันเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ตอบว่าอะไรครับ
เออ
ตอบว่าอะไรครับหัวหมูหัวหมูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
หลงไม่ทัน
เราไปต่อกันที่ภาพถัดไปเลยครับเริ่มได้
เก้า
ตั้งเป็นคำตอบที่ผิดครับ สิบเป็นของฝั่ง belmoth และ Nourinz ครับ
พวกมันคือหอยอะไรสักอย่าง
ใช่ตัวตัวหอย
กูไม่กินหอยตอบเลย
หอยกาบครับ
เฮ้ย
กาเป็นคำตอบที่ผิดครับ หอย
โอ้โหถ้าสีมันออกมาแล้วรู้อยู่แล้ว
เฮ้ยท้ายอ่ะรู้ว่ารู้ว่าข้างนี้
เฮ้ยหอยเยอะจังวะทีมงานเจ้าหอยจัด
โอเคมาต่อกันที่ภาพถัดไปเลยครับ
เฮ้ย มึงตอบอะไรเออใช่
ตีนไก่ ตีนไก่ครับ
ตีนไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โอ้โห
ดูดิน้อง
หนังน่ากลัวว่ะ
ลายลายมันแบบโอ้โห
กูว่าหมูใช่ปะ
หกต่อหกคะแนนกำลังตึงๆเลยครับข้อต่อไปเริ่มได้
ทีมงานอยากใช้ภาพอะ เฮ้ยตอบเลย
ตอบเลยตอบเลยยึดยึดยึด
นูรินนูรินครับ
ยังไงเป่าหืออะไรนะเป่าหือยังไงเป่าหือ
ตอบที่เป็นคำตอบที่
มันมั่นใจ
ผิดครับ
อ้าว
อ้าวไม่ใช่แล้วไอ้
มันเดินจริงด้วยเวลาเปิดมาแค่นี้แล้วแบบคนนึงสุ่มต่อก่อนอะเฮ้ยเหมือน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 อีกอันนึงอยู่
ตอบว่าอะไรครับ หอยแครงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ไม่เห็นมีเรื่องเลย
นี่
นี่
นี่ไง
มีเรื่องอยู่
กลางจอเลย
นี่
และตอนนี้ยังไม่ได้ผู้ชนะครับเดี๋ยวเรามาหาผู้ชนะกันต่อในภาพถัดไปเลยครับ
เขียงปะ
เขียนใช่ปะ
เฮ้ยเขียงตอบตอบได้แล้วนะ เอ้าจะเปิดได้ทำไมมันก็เป็นเขียงก็รู้อยู่แล้ว เรารู้เหรอ
เออ ออกไปออกปีศาจเลย
เฮ้ย
ครับ Nourinz ครับ
น่องไก่ครับ
น้องไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ออกไปของปีศาจ
เจ็ดเสมอ
คะแนนเป็นเจ็ดต่อเจ็ดเสมอกันนะครับเดี๋ยวเราจะมีช้อยข้อสุดท้ายให้เราเล่นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับอันนี้คือภาพตัดสินไปดูเลยครับ
ไม่ใช่หรอ
แปดว่าไงครับ
เชื่อเลย
ฮะ
ใช่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หมูสามชั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โอ้ไม่ทัน ก็ไม่ทัน
ไปตอบว่าอะไร
หมูสามชั้นแหละ
ครับผมเราก็ได้ผู้ชนะกันแล้วนะครับจากเกมทายวัตถุดิบอาหารนะครับก็เป็นฝั่งของแฟดและpuuchiwzที่ชนะไปด้วยคะแนนแปดต่อเจ็ดคะแนนนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe daytrade Gaming ด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลย
ขอบคุณครับ